ต่อไปท่านทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์เขต 2 พรรคเพื่อไทยท่านประธานครับผมขอหารือถึงกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตร ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเมื่อวันที่ 18 ผมได้รับหนังสือร้องเรียนเรื่องราคาข้าวโพดที่ตกต่ำอย่างมากขณะเดียวกันราคาข้าวราคามันสำปะหลังก็ประสบปัญหาตกต่ำเช่นเดียวกันส่วนข้าวสารพี่น้องประชาชนฝากถามยังแพงปกติครับ ท่านประธานครับปัจจุบันนี้นโยบายของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรอาจยังไม่เพียงพอที่จะดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรได้อย่างทั่วถึงผมจึงขอเสนอควรมีมาตรการเพิ่มเติมเช่นกระทรวงพาณิชย์ควรออกมาตรการรับผลผลิตส่วนที่เกินความต้องการของตลาดไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดหรือมันสำปะหลังช่วงต้นฤดูเก็บเกี่ยว 2. ควรมีราคาแทรกแซงหรือราคาชี้นำตลาดบ้างตลาดจะได้มีความเชื่อมั่นเช่นข้าวเจ้าราคา 10,000 บาทต่อตันที่ความชื้น 25% ข้าวโพด7 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมที่ความชื้น 30% มันสำปะหลัง3 บาทต่อกิโลกรัมที่เชื้อแป้ง 30% ขอให้ดำเนินการด้วยครับท่านประธานครับอีกประเด็นหนึ่งคือการนำเข้าวัตถุดิบทดแทน เช่นข้าวสาลีข้าวบาเร่หรือวัตถุดิบอื่นๆที่มีผลกระทบโดยตรงต่อสินค้าเกษตรเช่นข้าวเปลือกข้าวโพดควรงดระงับหรือชะลอนำเข้าในช่วงเวลาที่เกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวเพื่อจะได้ไม่มีผลกระทบกับราคาข้าวเปลือกข้าวโพดสร้างความเดือดร้อนทุกปีครับนอกจากนี้สิ่งที่เกษตรกรสะท้อนร้องเรียนมาตลอดคือราคาปัจจัยการผลิตเช่นทั้งปุ๋ยยาซึ่งถือเป็นสินค้าควบคุมแต่กลับมีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงที่เกษตรกรเริ่มมีการเพาะปลูกทั้งที่ปัจจุบันค่าเงินบาทแข็งค่าราคาสินค้าปุ๋ยยาควรถูกลงแต่กลับสวนทางแพงขึ้นต่อเนื่องกลายเป็นต้นทุนที่เพิ่มสูงอย่างไม่มีเหตุผลและสร้างภาระต้นทุนความเดือดร้อนให้เกษตรกรขอให้แก้ปัญหานี้ด้วยครับท่านประธานครับฝากขอบคุณรัฐบาลที่มีมติครม.ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท 10 ไร่ต่อครัวเรือนทั้งนาปังและนาปีครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ครับ